อันนี้เจริญสตินะยาวเข้าไปแล้ว เจริญสติปัฏฐานสี่นะยาวเข้าไปแล้วให้รู้สึกกายยาวิปัสสนานะกายสักว่ากายเอาระยาออกไปมันมาก ถ้าพูดนิดเดียวกำมือรู้ไหมรู้ เหยียบมือรู้ไหมรู้อันเนี้ยมันรู้อันนี้นี่เอง รู้อันนี้ไม่ใช่รู้นั่นเนี่ยอ้าวตอนนี้อ้าวคุณอะไรกันคุณ
ใจ
คือใจกำมือเนาะกำมือ รู้ไหม เอาบันนี้อยากกำนะหลวงพ่อกำมือรู้ไหม ไม่รู้เห็นรู้อันนี้เออมันมันสัมผัสแบบนี้เรากำรู้เอง เห็นไหม เนี่ยคนรู้มันจะมีสองแบบรู้จำรู้จัก รู้จำเห็นรู้จักก็ไว้เห็นกรรมนี่รู้แจ้งคือเรากำเองรู้เองคนอื่นกำเราจะรู้ทำไมเห็นรู้จำนะรู้จักแต่ไม่มีจำรู้แจ้งนี่เรากำเองรู้แจ้งรู้จริงมันจึงมีสี่รู้ ดังนั้นระดับปัญญาของเราก็จะไปตามลำดับนั้นจึงว่าสี่คู่แปดบุรุษเอสัพพวโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระเจ้า ตำราพูดดีแล้วระดับแรกเป็นยังไงเนี่ยระดับแรกที่สุดกับพี่มัน ลูกลูกน้ำเนี่ยเป็นเปลือกของมัน ฉะนั้นชาวนาทำนาจึงว่าอยากกินฟาง อยากกินฟางอย่าเอาฟางไปทิ้งเอาให้วัวให้ควายกินให้วัวให้ควาย บ้านเนี่ยก็เรียกงัวควาย วัวควายให้วัวให้ควายกิน แล้วจะไปกินใครไปกินมันคาคอละตาย กินข้าวสุกอย่าไปกินข้าวเปลือกกินข้าวเปลือกมันเอาไปทำไมเอาไว้ให้เสื้อมันหรือเอาให้มดกินให้ตัวไก่ตัวเป็ดกินกินได้กินข้าวสารไม่ได้หรือจะมดกินคนต้องกินข้าวสุก สาวพุทธต้องรู้อันนี้เป็นเปลือกมัน อันนี้เป็นกะพีมันอันนี้เป็นแกนมันอันนี้เป็นใจกลางของมันต้องรู้อย่างนี้ ถ้าเราไปกอดเปลือกมันจะกอดจนตายแล้วไม่ได้เห็นแล้ว เราจะเอาเปลือกมันไปปลูกบ้านเราไม่ได้เอาต้องเอาใจกลางมันไม่เป็นอย่างนั้น ดังนั้นถือพุทธศาสนาต้องรู้จริงจริงๆถ้าพวกเราดิรู้จริงๆอย่างนี้ท้าทายได้ทุกคนแล้วอ้าวรับรองไม่ถึงสองปีเลย พวกท่านเนี่ยจากคุณใจเนี่ยทำงานอะไรเนี่ย
พอ
พอพอนี่ว่ายังไงยังไม่ทราบ
ข้าราชการพลเรือนครับ
ข้าราชการพลเรือนเนี่ย กระจายกันออกไปเลยก็รู้ทันทีเลยนี่นะ เนี่ยมันก็เร็วๆเข้าไปเนี่ยครูโรงเรียนก็มีใช่อยู่เนี่ย สอนนักเรียนเนี่ย สอนทุกชั้นทุกวัยขึ้นมามันก็กระจายไปเข้าไปเมื่อกระจายเข้าไปแล้วเมืองไทยเป็นกระสอนดอกไม้ที่สุด ไม่ใช่เป็นกระสอนมันก็ได้ที่ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นดอกที่บานแล้วก็ได้หรือมันกำลังจูมอย่างนี้ก็ได้มันสมมติพูดแล้วทุกคนอยากมาสมมาดมมันก็มันหอม ธรรมะอันนี้มันหอม อย่างที่หลวงพ่อเนี่ยเขียนหนังสือไม่เป็น เขียนไม่เป็นจริงๆอย่างนี้ก็ หัดเขียนหัดอ่านเอาแล้วหลวงพ่อเป็นคนบ้านนอกพูดก็ไม่คล่องตัวอย่างที่พูดให้โยมฟังอย่างนี้ไม่คล่องตัวมาทีแรกพูดอยู่ที่วัดสมทาน คนฟังไม่รู้เรื่องพูดภาษาเมืองเลยพูดเดี๋ยวนี้เนี่ยมีอาจารย์สมทรงมาสอนให้ ที่ที่ที่วัดสมทาน นั่นแหละไปสอนให้ที่วัดสมทานกับผู้ว่า ผู้ว่าราชการเมืองนนท์ไปสอนให้หัดพูดกับพอพอเป็นได้แต่ว่ายังไม่ดี ไม่ดีไม่ดีก็คอยฟังถ้าหลวงพ่อพูดภาษาเมืองเลยเนี่ยรับรองแจ๋วทีเดียว แจ๋วทีเดียวแต่ว่าพวกท่านฟังไม่เป็น คนฟังเอา คนฟังภาษาเมืองเลยรับรองว่าไม่พลาด เดี๋ยวนี้ไม่พลาดนะคำพูดเนี่ยพลาดตัวหนังสือ แล้วพวกท่านจะฟังตรงที่มันฟังพลาด คนรู้ขั้นต้นต้นรู้รูปนาม แก้ทุกข์ทางใจยังไม่ได้ แก้ได้คือไม่ได้ผี ไม่ไหว้เทวดาไม่เชื่อรูปงามยามดีไม่เชื่อคาถามนต์นั้นไม่เชื่อจริงๆอันนี้รับรองได้ ตอนเย็นมาหลวงพ่อรู้สมุฏฐานของคริสต์รับรองได้นี่อันนั้นมันเป็นกะทิมัน เป็นเป็นฟางอันนั้นมันยังเอามาใส่มาได้บัดนี้พอดีเห็นของคิดอ๋อมันอยู่ที่ตรงนี้เองรับรองได้ว่าเออนี่ นับเอาจากนี้ไปเรียกว่าปฐมฌานปฐมแปลว่าเริ่มแรกที่สุดจิตใจคนเปลี่ยนจากสภาพหนักมาเป็นเบา เปลี่ยนจากสภาพมืดมาเป็นสว่างเปลี่ยนจากสภาพโง่มาเป็นสลาดเปลี่ยนจากสภาพไม่รู้มารู้อันนี้ดอกเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นเดียวปฐมฌาน จำได้มันดี จริงๆเรื่องนี้ขั้นที่สอง ความยึดมั่นถือมั่นจางหายไปแต่ว่าทุกสิ่งอย่างขั้นที่สาม ศีลปรากฏขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นต้องรู้จริงๆศีลจะมารักษาคนไม่ใช่คนจะรักษาศีล ตัวของฉันเนี่ยเคยรักษาศีลมาตั้งเมื่อเป็นหนุ่มไม่รู้เลย เมื่อขั้นที่สามเนี่ยศีลรักษาคนเนี่ยเป็นอย่างนั้นมาโดยขั้นที่สี่รู้จักเรื่องความสงบสองประเภท สงบสมถะกรรมฐานนั้นสงบแบบไม่รู้ สงบวิปัสสนาเนี่ยมันแจ้งขาวจากเจนได้เรื่องนรกสวรรค์รู้จริงๆ พอดีรู้จุดนี้เขาเรียกว่า สี่จุดแล้วนี่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถาเจรวมตัวเข้ามารู้ทั้งหมดเลย รู้จริงๆรู้แล้วจะขยายตัวพังทลายไปทั้งหมดเลย ทุกคนรู้เดี๋ยวนี้เข้าใจว่ารู้ แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้เพราะยังไม่ทำมันไม่รู้ ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็ใช้เวลานานนะอยากให้พวกเราไปตั้งใจทำกันบ้าง ตั้งใจจริงๆนั่งอยู่นี่ก็ต้องเคลื่อนไหวฟังบ้างบางทีจิตใจมันคิดแยกก็โอกคิดแล้วรู้จักจับจุดนี้ให้มันได้ มันคิดแยกอยากเข้าไปในความคิด ตัดความคิดที่ทันทีมันจะสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาแยก พอดีมันรู้ความคิดขึ้นมาเนี่ยรู้จริงๆความคิดมันจะเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าสติมันก็จะเร็วเข้าเร็วเข้าเหมือนกับนักมวย นักมวยขึ้นเวทีไม่ต้องไหว้ครูแล้วงานเข้าไปซกเลยซกหลุมตาเลย ซกหลุมตาพอดีตีหลุมตาคู่ต่อสู้มันจะล้มทันทีเลย อันนี้ก็เหมือนกันความคิดมันจะคิดไม่ได้เพราะว่ามันไม่จะคิดปุ๊บมันจะเข้าใจทันทีเลย ผมคิดแบบถูกหยุดสงักทันทีพอคู่ต่อสู้มันเองก็เป็นแชมเปี้ยนไม่ยากอะไรนะเนี่ย แชมเปี้ยนเนี่ยมันดีที่สุดเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเรามีปัญญาอย่างนี้นะไม่ต้องยากเนี่ยใครจะพูดยังไงก็ได้เขาบอกว่าเขียนหนังสือก็เขียนทำการอย่างนั้นทำไปตามหน้าที่พวกคนรู้ธรรมะอันนี้เนาะเป็นครูโรงเรียนก็ได้ เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ หรือเป็นข้าราชการทุกแผนกเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันได้ทั้งนั้น เป็นตำรวจทหารได้ทั้งนั้นได้เพราะทำการทำงานตามหน้าที่ความทุกข์จะไม่มีเมื่อเมืองไทยไม่มีทุกข์แล้วมีแต่ความเจริญความก้าวหน้าทำไมจึงไม่มีดอกไม้เมืองไทยเอาทดลองดู ถ้ามีความเจริญความก้าวหน้าอย่างนี้เข้าใจว่ารับรองว่าทุกคนมาชมจริงๆทุกชาติทุกภาษาเดี๋ยวนี้เนี่ย ที่ที่พูดให้ฟังไม่ใช่อู้ไม่ใช่คุยนะเนี่ยอย่างที่อาตมาเนี่ยเขียนหนังสือไม่เป็น พูดภาษาเขาไม่ได้เขายังจ้างไปพูดให้เขาฟังมีล่ามไปแปลให้ฟังเสียเงินเขาคนไทยแท้ๆพูดให้ฟังทำไมไม่ฟังเพราะเรื่องอะไรนี่แหละคนเนี่ยมันโอ้โห พูดความจริงให้ฟังแบบไม่ต้องการโอ้จำเป็นแล้วก็เออดีเหมือนกันแล้วก็ฟังดูเท่านั้นเองที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยพวกท่านเนี่ยพูดภาษาก็ได้ อะไรได้ทั้งนั้นลองลองทำดูที่ ถ้าหากมันไม่เป็นอย่างคำพูดเนี่ยเอาอาตมาไปทิ้งอย่างนี้ได้เลยจริงๆรับรองจริงๆเอาใครกล้ามาจับมือกันได้สามปี เอา ใครกล้ามาจับมือกันได้สามปีถ้าเป็นเงินเดือนพันบาทนะสามปีจะคิดให้เลย ถ้าไม่รู้อะไรคิดให้เลย แต่ว่ากลัวจะย้ายมาได้ของอาตมาไปกลัวจะเอามาให้เท่านั้นเอง กลัวจะเอามาให้เท่านั้นเองรับรองจริงๆตัวของ หลวงพ่อนี่ปฏิบัติสามเดือนนั่นเอง แต่ไม่เกินสิบวันนั้นรู้จริงๆเรื่องนี้ แต่เป็นคนจริงซะด้วยนะเคยสอนมาแล้วเด็กน้อยเนี่ยไม่ถึงสามสิบวัน คนมีอายุอย่างมากไม่เกินสามเดือนรับรองสอนมาแล้วนี่รู้ เพียงแต่จะให้จิตใจเปลี่ยนจากสภาพเดิมเท่านี้นะแต่ไม่ถึงที่สุดของทุกข์แล้วไปด้วยนะ ไม่ต้องพูดเพียงแต่ไม่โกรธไม่โลภไม่หลงก็เอาแล้วแค่นี้ก็พอแล้วกินข้าวสบายแล้วนี่ ไม่ต้องว่าจะเป็นอะไรนะเอาแค่นี้ก็ใจได้เอาใครกล้ามาสามปี พูดกันเลยเงินเดือนอัตราเท่าไหร่ สามพันบาทอ้าวถึงสามปีจะคิดให้เลย หรือหมื่นบาทถึงสามปีจะคิดให้เลย จริงๆเรื่องนี้ จริงๆแต่ว่าไม่มีคนกล้ามาจับมืออย่างนี้เอาแบมือเนี่ยใครจะมาจับมาจับได้เนี่ย เมื่อแต่มันคิดได้อย่างใดทำอย่างนั้นเลย ไม่ปล่อยทิ้งเลยหายใจทิ้งไม่เอา เออในมันนี่แหละนอนตะแคงนะนี่แหละนอน อย่างนี้
ถ้านอนคนเดียวคงได้เพราะแต่สองคนชักยุ่ง
สองคนก็หันหลังให้กันนี่ คนจริงแล้วเนี่ยจริงนี่เก่งอย่างนั้นวันนี้ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้เรื่อยๆหรือจะทำอย่างนี้ก็ได้ หยุดพ้นแล้วก็มาทำอย่างนี้ก็ได้
ให้รู้สึกตัวอยู่เสมอ
ให้รู้สึกตัวอย่างนี้ให้มันติดต่อกันเหมือนลูกโซ่กันเลย ให้มันหมุนได้ชั่วโมงเดียวก็ยังดีนะ ห้านาทีก็ยังดีนะเนี่ย ให้มันติดต่อกันเข้าไป
แล้วมันจะไปหยุดได้เมื่อไหร่กัน
หยุดได้เป็นเมื่อเราเข้าใจแล้วทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มันเป็นอัตโนมัติแล้วนะฉะนั้นเองไม่มีเรื่องอะไร
ไอ้ตอนพอตอนที่มันเป็นแล้วนี่มันวุบเป็นหรือว่าค่อยๆเป็น อย่างที่คุณพ่อว่าตกกระแสที่ว่าอายุสี่สิบหกปุ๊บเนี่ยตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาเนี่ย คุณพ่อ วุบขึ้นมาแล้วเข้าใจมันทันทีเลยหรือว่า
เข้าใจทันทีเลย
หรือว่าค่อยๆเข้าใจไปทีละน้อยละน้อย
ไม่ เอาสมมติให้ฟังเอาของมาที่นี่เลยเอาของมาจะจะทำให้ดู
เอาอะไรเลยฮะ
เอามีมีอันใดอันใดมองเงินนี้ก็ได้มานี้
ไม้กลาง
เอาอะไรมาก็ได้มา
มีอะไรไหม
มีมี อะไร
อันนี้แว่นตาใช่ไม่ได้
อะไรที่มัน เอาของที่มันรวมกันอย่างนี้เนี่ย มานี่ มีมีขันมีอะไรรวมกันนี่มา จะทำให้ดู
เอารวมกันเหรอฮะ
เอามาให้มันงออันนี้ไม่ให้มันเห็นเลย
อ๋อมาให้ว่าคลุมนี่มัน
โอมนี่ให้เห็น
ฝาเล่นลงมาเลยฮะเอาฝาเล่นมา
อ่าเนี่ยเนี่ย
ฝามาครอบมัน
มันเป็นอย่างนี้
ได้ได้ได้ ได้จะโผล่หน่อย อ่า
มันคว่ำหน้าอยู่อย่างนี้เลยเราล้อมล้อมอยู่นี่เลยเดินไปเดินมาเนี่ยมันไม่รู้เลย พอดีเมื่อนั้นอาตมามีคนมาพักข้างใช่ไหมใช่คนนะ พอดีเดินกลับไปกลับมาเนาะ หงายอ๋อ ของอันนี้มันมีอยู่นี่แต่นานแล้วทำไมเราไม่มาไขตัวนี้ออกทำไม มาเดินรอบมันทำไมเนี่ยรอบไปรอบมาเนี่ย เอาไงอันนี้มันก็หมดเรื่องคนนี้เรื่องเล็กน้อยเนี่ยทำไมอย่างนี้ครับ แค่มันมีเท่านั้นเองมันก็เห็นมันในอ๋อนาฬิกาเวลาเท่าไหร่แล้ว อ๋อ เห็นเนี่ยมันรู้จักเท่านั้นเองแต่รู้แล้วมันไม่ลืมนะวิธีเอานี้ออกมันไม่ลืม
แต่นั้นไม่ติดอีกแล้ว
ไม่มีแล้วมันไม่ติดแล้วมันไม่ติดไม่ได้อย่างนี้นะเคยรู้แจ้งรู้จริงไม่ใช่รู้จำรู้จักอันนี้รู้จำรู้จัก มีนาฬิกาอยู่ไหนนะเปิดดูที่หมุน นาฬิกาอยู่ไหนละหมุนเปิดออกมาที่ไหนเนี่ยเอ้า ไม่เห็นมีนาฬิกามันอยู่ที่ไหนมันติดมือเราเนี่ย คือว่า อ๋อผมรู้จำกับรู้จักรู้แจ้งรู้จริงมันคนละรู้กัน อันนี้มันรู้แจ้งรู้จริงเลยลักษณะนี้เนี่ยคือว่าอ๋อนี่เองมันไม่มีเรื่องอะไรเนี่ยพุทธศาสนาสอนตั้งแต่นี้ไปละเป็นพุทธศาสนา อันที่เราให้ทานรักษาศีลนั้นเป็นเพียงศาสนาพุทธศาสนาสอนให้เปิดอันนี้นี่เองเนี่ย นี่เองเนี่ยเราก็เข้าใจกันดีแล้วนั่นนี่ให้ดูความคิดเรานี่เองเรียกพุทธะเป็นอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อเราดูจนมาคิดโอ้คิดแล้วเมื่อกี้คิดแต่เนี้ยเรื่องของมันคิดไม่เข้าใจมันจะคิดขึ้นมาอีกแล้ว มันจะคิดขึ้นมาคิดบ่อยๆก็มาเราก็รู้ทีเข้าไปนี่ก็คล้ายๆอย่างนี้นะมันจะ คู่ต่อสู้มึงตกมากูก็ตกมึงไปมันเอา พอเดินได้จังหวะตีตาเลยตกเข้าตาเลยตกเข้าตาก็ตกลมเลยคู่ต่อสู้ได้ดีนะเรื่องมันมีแค่นี้เห็นรู้เข้าใจโอ้ เรื่องเล็กน้อย มันก็รู้ทีเดียวก็ได้ ติด มีขั้นต้นนะรู้อันนี้ ขั้นที่สองมันก็เหมือนกัน ขั้นที่สองรู้อุปทานนี่ก็เหมือนกันมันมันกำอยู่อย่างนี้ เปิดอันนี้ออกมาอันก็มีอันนี้อยู่นี่เองมันอันแต่ว่าคนละอันกันเรียกว่าอารมณ์วิปัสสนามี มีอารมณ์เป็นขั้นเป็นตอนถึงพักนี้จิตใจจะเป็นอย่างนั้นถึงพักนี้จิตใจจะเป็นอย่างนี้ถึงพักนี้จิตใจจะเป็นอย่างนี้รับรองรู้อย่างนี้จริงๆรับรองจริงๆนะ ไม่ใช่พูดเล่นเนี่ยเขาว่าคนมีดีแล้วมาเอาสู่ฟัง ไม่ใช่ว่าคนอวดดีอันนี้คนมีดีจังนั้นรู้จังนั้นถึงว่าจังนั้นเนี่ยทุกคนมันมีในตัวทุกคน ไม่ใช่มันไม่มี เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่าเข้าใจแล้วก็ต้อง
ตรงนี้ตรงนี้ดีมาก